สวัสดีค่ะ คุณครูมนของเด็กๆค่ะ เป็นครูที่สอนนาฏศิลป์นะคะ ให้กับพวกเขาได้รู้จักการ รำไทย การเต้น และการแสดงละครค่ะ วันนี้รู้สึกภูมิใจมากที่ ได้ ให้สัมภาษณ์กับ ลูกศิษย์เก่าๆที่ไม่ได้เจอกันมาแสนนานแล้วนะคะ ในวันจัดงานที่คุณครูจัดงานกันนี้นะคะคุณครูมนและคุณครูทุกท่านของสวนกุหลาบเนี่ยภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาในงานนี้ค่ะ คุณครูมนอยากเห็นการแสดงละครของศิษย์เก่าทุกๆคนที่ร่วมกันระดมความคิด เพื่อจะสร้างสรรค์ละครขึ้นมาชุดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นละครเวที หรือละครสร้างสรรค์ที่เป็นแปลกๆใหม่ๆ หรือว่าในอนาคตนักเรียนอยากทำอะไร ให้สื่อออกมาทางด้านการแสดงละครให้คุณครูได้ทราบตรงนี้ค่ะ ถือว่าได้นำความรู้เก่าๆที่นักเรียนได้เรียนไป มาใช้ใหม่ค่ะ
รักของเรายังใหม่ ยังไม่เก่าเลย เหมือนวันเดิมที่เคย เป็นอย่างนั้น